เบรกนี้มาดูเรื่องปากท้องประชาชนกันหน่อยนะครับหลังหลายคนบ่นว่าช่วงนี้ราคาเนื้อหมูแพงเหลือเกินทำให้กระทรวงพาณิชย์ไปจับมือกับภาคเอกชนและทางสมาคมคนเลี้ยงหมูจะขายหมูราคาถูกโลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทจนถึงสิ้นปีนี้ครับ หมูเนื้อแดงที่ขายในโครงการนี้จะอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับต่างจากหน้าเขียงที่ตอนนี้ขายกันประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะขายทั่วประเทศ หกร้อยหกสิบเจ็ด จุดในกรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งร้อยสิบหก จุดที่ต่างจังหวัด ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดนะครับ สำหรับกรุงเทพนอกจากจุดที่จำหน่ายณที่ตั้งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีรถโมบายด้วยนอกจากหมูเนื้อแดงนะครับจะขายผักอีกสิบเจ็ดชนิดในราคาขายส่งเช่นผักชีก่อนหน้านี้โลละสี่ร้อยแล้วตอนนี้ราคาตลาดเนี่ยเหลืออยู่โลละหนึ่งร้อยยี่สิบ ขณะที่จุดจำหน่ายของรถโมบายผักชีจะเหลือแค่เจ็ดสิบบาทนะครับต่อโล ข้าวหอมมะลิห้ากิโลกรัมถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทน้ำมันปาล์มขวดละสี่สิบแปดบาทไข่ไก่แผงสามสิบฟองแปดสิบบาทเป็นต้นนะครับก็คาดว่าจะช่วยลดค่าครองชีพได้เจ็ดสิบล้านจนถึงหนึ่งร้อยล้านบาท ถ้าสนใจตรวจสอบได้นะครับว่ารถโมบายจะวิ่งไปที่ไหนบ้างจุดขายหมูราคาถูกมีที่ไหนบ้างผ่านทางเว็บไซต์กรมการค้าภายในหรือว่าทาง ไลน์ Official Assign Mobile พาณิชย์ ถ้าเกิดสถานการณ์สินค้ากลับเข้าสู่ภาวะปกติทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าก็จะหยุดขายเพื่อให้เป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ จากกระทรวงพาณิชย์มาดูกระทรวงการคลังกันบ้างครับในงานสัมมนา Thailand สองพันยี่สิบสอง Unlock Value ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์บอกว่านโยบายเยียวยาเป็นการช่วยเหลือเฉพาะหน้าแบบเร่งด่วนเท่านั้นนะครับโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินของประชาชนในช่วงที่หลายคนตกงานแต่พอสถานการณ์ดีขึ้นการสร้างเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สำคัญเพื่อให้ประชาชนกลับมามีงานทำมีรายได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นการช่วยเหลือผ่านการเยียวยาโดยเฉพาะการโอนเงินการแจกเงินควรจะต้องลดลงไปและต้องเน้นสร้างรายได้ให้มากขึ้นเป็นสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เช่นมาตรการช่วยเหลือแบบร่วมจ่ายโคเพเมนต์นะครับเช่นคนละครึ่งหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พูดถึงสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับคาดว่าจะเห็นกันช่วงต้นปีหน้าปีหกห้าช่วยเหลือค่าใช้จ่ายของประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ด้อยโอกาสและผู้ที่มีรายได้น้อยก็จะเป็นนโยบายที่รัฐบาลจะดำเนินการต่อไปครับ เปลี่ยนมา